อ่ะครับมาจะลองคูโบต้านี้รหัส ดี แปดห้าศูนย์ นะครับมันมีสองรุ่นมันมีรุ่นปั๊มน้ำกับมีปั๊มน้ำของเราเป็นรุ่นใหม่มันจะมีปั๊มน้ำเวียนน้ำจะเย็นกว่านะถ้ารุ่นไม่มีปั๊มน้ำมันเป็นระบบแบบเหมือนน้ำต้มอ่ะ อ่าครับผม ดี แปดห้าศูนย์ นะครับ จริงๆรุ่นนี้อ่ะเขาจะต้องเผาหัวก่อนนะถ้าบอกว่าไม่เผาหัวนี่เหมือนไปหลอกลูกค้านะไม่ใช่นะคนเคยใช้จะรู้เป็นหัวฉีดโตเนี่ยสตาร์ทเครื่องก่อนเราต้องเผาหัวก่อนตอนเช้าทีนึงก่อนอ่ะอันนี้เราติดเครื่องมาแล้ว อ่า ถ้าเราไม่จะถ้าถ้าเราไม่เผาหัวมันก็อย่างเงี้ย อ่า เดี๋ยวอ่ะเราจะเผาหัวให้ดูก่อนเอาเผาหัวก่อนทีนึงอ่าถ้าเผาหัวทีนึงปุ๊บมันจะเผาไหม้แบบเสถียรทุกสูบอ่ะไป ฟังเสียง อ่าเห็นไหมครับพอเผาหัวปุ๊บมันจะเผาไหม้ทุกสูบ น้ำมันเครื่องขึ้นดีนะครับเนี่ยอ่าน้ำมันเครื่องขึ้นเลี้ยงดีครับโอเค อันนี้เครื่องเดิมๆนะพี่เครื่องเดิมๆไม่แกะไม่เปิดนะเครื่องมาจากญี่ปุ่นเดิมๆครับ โอ้ตัวนี้เร่งโดดดีครับติดมือดีนะครับนี่ ทำนาทำนานี่สุดยอดเลยตัวเนี้ย โอเคครับไม่ไอไม่หลวมนะครับอ่า ไปโอเคนี่ขาดับครับรุ่นนี้มีขาดับโอ้แรงอัดแรงเหวี่ยงดีครับแจ๋วครับ